ไอ้กุมพินมันสิ้นศักดิ์ศรีแล้ว ถึงขนาดใช้ตะเภาทองเป็นโล่กำบัง และยังใช้เป็นตัวประกัน ให้ข้าเอาลูกแก้วไปแลกวันพรุ่งอีก และต้องไปผู้เดียวเท่านั้น
ถ้าจะเอาแม่ตะเภาทองเป็นตัวประกันไปแลกลูกแก้ว ทำไมไม่ทำเลย เหตุใดต้องรอพรุ่งนี้ด้วย
มีเหตุผลเดียวเท่านั้น
กุมพินเองก็บาดเจ็บเช่นกัน
ทำไมเลือดข้าถึงไหลไม่หยุด ยาอะไรก็รักษาไม่หาย โอ้ย เลือดข้าไหลไม่หยุด ทำไมหอกมันถึงร้ายกาจถึงเพียงนี้
เพราะบาดเจ็บ เจ้าถึงไม่กล้าสู้กับเจ้าพี่ชาละวันตรงๆสินะ ยิ่งถ้าไกรทองตามมาด้วยอีกคนเจ้าไม่รอดแน่ เจ้าถึงต้องจับข้ามาเป็นตัวประกัน เจ้าเองก็ไม่ได้บ้าจนคิดอะไรไม่ได้นี่
เจ้ากล้าว่าข้าว่าบ้าหรือ คงอยากถูกข้ากินมากสินะ ได้ ในเมื่อยาอะไรก็รักษาข้าไม่หาย ข้าก็ต้องกินคนช่วยเพื่อฟื้นพลัง
สมุนไพรทั่วไปรักษาแผลจากหอกสัตโตโลหะไม่ได้หรอก ถ้าไม่กินคน ก็ต้องใช้สมุนไพรหายาก และต้องใช้มนต์กำกับในการรักษา ถ้ากุมพินอยู่ในถ้ำก็คงรักษาได้ แต่สภาพหนีทุลักทุเลเช่นนี้ คงรักษาไม่ได้ง่ายๆแน่
นี่เป็นเหตุ ที่มันถ่วงเวลา เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บให้ทุเลา
ข้ารู้ ว่าเจ้าคงไม่ยอมเอาลูกแก้วไปแลก และถึงเจ้ายอม มันก็คงจะไม่ปล่อยตัวแม่ตะเภาทอง แต่ถ้าพวกเราบุกจู่โจม มันก็ต้องเอาแม่ตะเภาทองมาเป็นโล่อีก จะทำอย่างไรดี
เฮ้ย มนุษย์อ่อนแอไร้วิชาอย่างเจ้า ถึงข้ากินเข้าไป ก็คงไม่ช่วยรักษาแผลของข้าหรอก หุบปากของเจ้าซะ รอจนถึงวันพรุ่งนี้ ถ้าเจ้ายังอยากเห็นหน้าผัวของเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
ข้าหาทางถ่วงเวลามัน และให้เจ้า ลอบเข้าไปช่วยแม่ตะเภาทองมาดีหรือไม่
ยาก ถึงมันจะบ้า แต่ถ้าข้าเข้าใกล้ มันก็อาจจะได้กลิ่นได้
ข้ามีวิธีขอรับ
สินชัย
แผนของข้า ก็คือแผนเดียวกับที่ท่านกุมพินใช้
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสั บานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง